โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆทองคำกันด้วยแล้วกันนะครับ ทองคำพัมขึ้นมา break all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับในขณะที่ผม record อยู่นะก็ถือว่า มาจริงๆนะครับทองคำโหดใช้ได้เลยนะครับนะก็รอกันอยู่ฮะว่าทองคำ สองจุดศูนย์ หรือว่า Bitcoin จะไปตามๆพี่ใหญ่อย่างทองคำได้หรือไม่หลังจากนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูนะครับตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พัมเอาพัมเอาเรื่อยๆเพื่อนๆนะหรือว่าขึ้นเรื่อยๆในตอนตอนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วนะครับถือว่าไปเรื่อยเหมือนกันนะซึ่งตัวที่ไม่ไปคงจะหนีไปไม่พ้น Bitcoin นั่นแหละนะครับอาการไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถ้าเราดูนะ เอส แอนด์ พี ไปนะครับนะ Bitcoin ร่วงลงมาในช่วงช่วงนี้นะครับหลายคนก็ไม่แปลกใจอะไรในไลฟ์เมื่อวานนี้ก็หัวร้อนอยู่พอสมควรนะครับอยากให้ส่งกำลังใจให้กันด้วยและกันนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยมันก็ละมาคล้ายคลึงกับในช่วงตอนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนั้นถ้าเราดูนะ ข้อมูลจากทางคุณเบนจามินโคเวนนะครับน่าสนใจมากเพื่อนๆนะในกรณีที่ราคานะครับนะด้านบนนี่คือราคา บิตคอยน์นะราคา บิตคอยน์ sideway ออกข้าง sideway down ลงมานะครับอารมณ์แบบทำ flag ใหญ่ๆแบบนี้นะแล้วก็ถ้าเราดูนะครับ เอส แอนด์ พี พัมขึ้นมานะครับนะหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นเอาขึ้นเอานะครับจริงๆทองคำก็ไปแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งโอเคแหละหลังจากนี้เราก็รอเนาะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ Bitcoin จะพุ่งไปตามๆ เอส แอนด์ พี หรือว่าขึ้นไปตามๆหุ้นสหรัฐหรือว่าทองคำหลายคนรอกันอยู่นะครับนะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอกันดูว่านานแค่ไหนนะครับนะที่จะ break flag ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเราดูรอบก่อนอันนี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับในช่วงตอนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับในกรณีที่ราคานะครับ Bitcoin เนี่ยเป็น flag ใหญ่ๆเลยนะออกข้างนะครับนะแล้วก็ เอส แอนด์ พี ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคแหละตอนนั้นนะมันเกิด Black Swan ด้วยนะคือโอเคพอตั้งทรงแบบนี้นะถ้าเราดู เอส แอนด์ พี ขึ้น เอส แอนด์ พี ขึ้น เอส แอนด์ พี ขึ้นแต่ราคา Bitcoin ทำทรงเหมือนตอนนี้เลยนะเป็น flag ใหญ่ๆเหมือนกันนะฮะ แต่โอเคแหละรอบนั้นนะเกิดโควิดปุ๊บราคา Bitcoin ร่วงลงมาตู้มแบบนี้เลยนะครับซึ่งรอบนี้ก็หวังว่าจะไม่มี Black Swan แบบนี้ หวังว่าจะไม่เป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เซ็งเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าเราอาจจะลงไปแบบมี สองหมื่น หรือเปล่านะครับนะในกรณีที่มันลงไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดแบบ Black Swan แบบเนี้ยก็ตั้งทรงเตรียมเป็น flag ขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปนะครับนะซึ่งผมว่า Black Swan มันเกิดขึ้นในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ มันไม่น่าจะเกิดตอนปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบสี่ แล้วหรอมั้งนะครับนะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะซึ่งถ้ามันเกิดน่าจะเป็น Black Swan ที่มาถี่เหลือเกินนะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่สิ่งที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากๆเลยน่าจะเป็นในเรื่องของภาวะความตึงเครียดของสงครามนะครับนะหรือว่าการยิงตุ้มตามนั่นแหละเพราะว่ามีกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วยังไงก็ระวังความผันผวนในช่วงช่วงนี้กันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยนักเทรดนะก็ดูเหมือนว่าจะไม่เชื่อว่า Bitcoin จะไปกันได้แล้วนะครับเพราะถ้าเราดูเนาะตอนนี้ funding rate ติดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในรอบเป็นปีๆนะถ้าเราดูรอบนี้กับรอบตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนะช่วงปลายปีอ่ะเป็นปีแล้วเพื่อนๆเป็นปีแล้วที่สาย short ไม่หนักขนาดนี้นะครับนะหรือว่าเป็นปีแล้วที่ปกติสาย long จะค่อนข้างยิ้มหรือว่า funding rate เป็นบวกเสมอ หรือว่าคน long มากกว่า short นั่นแหละแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนจะกลับมา short กันอีกแล้วนะครับนะก็คือไม่เชื่อว่ามันจะขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันตอนที่คนไม่เชื่อว่ามันจะขึ้นนะบางทีมันอาจจะ sideway ออกข้าง แล้วก็ขึ้นก็ได้นะครับนะหรือว่าพอคนไม่เชื่อหนักๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นสวนคนที่ไม่เชื่อเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าตอนนี้เราออกข้างทำ flag ใหญ่มาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบ วันแล้วนานมากๆแล้วนะครับก็ต้องรอลุ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับจ้องให้ดีคนจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับนะหรือว่า Dixie ถ้าเราดูเนาะตอนนี้chart week นะ time frame ระดับ week เลยนะครับ Dixie หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์มันหลุดลงมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ trend line ขาขึ้น week รอบรอบนี้นะครับนะซึ่งหลุดมาแล้วเพื่อนๆต้องรอดูนะว่าหลุดหลังจากนี้จะลงไปได้เรื่อยๆ หรือไม่นะครับซึ่งถ้ามันลงไปได้เรื่อยๆ เหมือนอย่างตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด รอบรอบเนี้ยชุดเนี้ยนะ ชุดนี้เลยนะครับนะตอนนั้นราคาบิตคอยเป็นยังไงครับขอเปิดให้ดูตอนที่ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับหรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์เนี่ยมันหลุดลงมานะครับหลุด trend line เนี่ย บิตคอยนะครับพุ่งนะเพื่อนๆจากอันนี้แป๊บนึงนะผมขออนุญาตเปลี่ยนอันนี้ไม่เป็น Market Cap แป๊บนึงนะเพื่อนๆนะขอเปลี่ยนกันสดๆนะฮะจะได้พอเห็นนะว่าอาการเป็นยังไงในช่วงตอนนั้นนะครับราคา Bitcoin นะจากเราๆสัก สองพัน กว่าเพื่อนๆ สองพันห้าร้อย นะฮะราวๆนั้นนะครับตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันห้าร้อย นะครับหลังจากที่ ดี เอ็กซ์ วาย หลุดนะ พัมขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ โอ้โหนะครับนะหมื่นเก้าอ่ะราวๆนั้นนะไป peak ที่ สองหมื่น นะฮะ แต่คือเกิดจาก ดี เอ็กซ์ วาย หลุดลงมาด้วยในช่วงช่วงนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย หลุด trend line ระดับ week นะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าหลุดแบบนี้กับหลุดแบบนี้ Bitcoin จะไปได้หรือยังแต่ผมคิดว่าเรายังจะนิ่งนอนใจไปไม่ได้นะครับนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า Bitcoin มันจะอาจจะทำ flag เมื่อไหร่นะครับซึ่งถ้า Bitcoin มันทำ flag แล้วก็เบรกคือตอนนี้มันทำ flag อยู่นะครับแต่หมายถึงว่าถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยต้องจับจ้องให้ดีนะครับนะว่ากระทิงจะมาหรือเปล่าแต่ผมว่าตอนนี้ เอาเส้นสองร้อยให้อยู่เหนือได้ก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ราคามันต่ำกว่าเส้นสองร้อยอยู่นะระวังกันด้วยนะครับแต่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับราคา Bitcoin ใน cycle เนี้ยไม่ได้แย่อะไรเลยนะถ้าเราดูนะครับข้อมูลจากทางคุณจูเลโอนะครับจะได้ get กันเนาะว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ได้แย่อะไรถ้าเราดูนะเปรียบเทียบปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือไอ้เส้นสีม่วงๆเส้นนี้เห็นปะเส้นสีม่วงตรงเนี้ย อันนี้คือเส้นสีม่วงนะ มันก็ละม้ายคล้ายคลึงกับในช่วงตอนปี สองพันสิบหก มากๆเลยนะครับคือ สองพันสิบหก เนี่ยแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆอ่ะคือเป็น bull run ที่แรงที่ทำให้คนรวยมากนะเพื่อนๆนะตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งตอนนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับ cycle ที่แล้วเหมือนกันนะคือเนี่ยน่าเบื่อออกข้าง นึกว่าจะไม่ไปแล้วอ่ะไอ้รอบ สองพันสิบหก ก็เหมือนกันคนก็คิดแบบนี้เหมือนกันนึกว่าจะไม่ไปแล้วเพราะถ้าเราดูราคานะ halving เสร็จปุ๊บเป็นไงฮะเนี่ยก็คือไม่ได้ไปไหนอะไรเลย มันจะไปตอนไหนฮะ มันจะไปตอนที่หลังจาก halving ผ่านไปสักแบบ สามร้อย วัน สี่ร้อย วันอะไรแบบนั้นอ่ะแล้วค่อย parabolic move ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้มันผ่านไปแค่เท่าไหร่เองเพื่อนๆสองร้อย วันเองนะฮะ ค่อนข้างน้อย จริงๆก็เยอะแหละนะครับ หลายคนอึดอัดแล้วนะครับ แต่รอบก่อนๆก็ไม่ใช่ว่าจะต่างจากรอบนี้หรอกนะครับ ยังไงผมว่าไอ้คนที่ขอไปคนที่อยู่ในรอบก่อนๆเนี่ย ที่อยู่มาได้อะรอบนี้เฉยๆ แต่บางคนที่อาจจะ เพิ่งมาเจอความอึดอัดในรอบเป็นแบบร้อยกว่าวันเนี่ยอาจจะหัวร้อน ผมส่งกำลังใจให้นะ ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเป็นเหมือนอย่างช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับนะ แต่ยังไงอดทนกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่ารอบก่อนๆมันก็ไม่ได้จะแตกต่างกับรอบรอบนี้เลยนะครับทีนี้ฉะนั้นนะครับรอ Bitcoin ให้อยู่เหนือเส้น สองร้อย แล้วก็ Bitcoin ให้เบรกขึ้นไปได้แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ย มักจะเกิด Big Rally นะครับ เบรกมันจะเกิด Big Rally นะครับ ซึ่งรอบนี้มันยังไม่เบรกเลยนะครับ มันเบรกมานิดนึงแล้วมันก็ลงไปเหมือนเดิมนะครับ คือเบรกทำ all time high ได้เนาะ แล้วก็ลงไป consolidate ออกข้างทำ flag ใหญ่เริ่มเทิมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเบรกเมื่อไหร่ หรือว่าราคาจะทะลุ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน ได้เมื่อไหร่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่แน่นะครับนะ Big Rally อาจจะมาเหมือนอย่างช่วงตอนปี สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ ก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงก็รอลุ้นกันต่อให้ดีแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าเพื่อนจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์กันด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ